ช่วงนี้พี่มีโปรโมชั่นออกกินข้าวนอกบ้านบ่อยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปาพามา downtown เล็กๆ ชื่อว่าโอโซนานะคะทุกคน มันเป็นอะไรที่unique มากค่ะ มีร้านอาหารรอบๆ เดี๋ยวพี่จะ pan กล้องให้ดูนะคะ มีร้านอาหารรอบๆ แต่เป็นเมืองเก่าๆ เมืองเล็กที่น่าอยู่สงบมากค่ะ แต่ว่าร้านอาหารคนเต็มทุกร้านนะคะ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันที่พาออกนอกบ้านค่ะทุกคนค่ะคือจะปีใหม่แล้วสามีพี่ เขามีโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้สามีพี่เอารถไปจอด พี่ก็พาคุณย่าเดินเข้าไปข้างใน ร้านอาหารนะคะทุกคนเพื่อจะไปหาที่นั่ง
Up.
รอแล้วก็สั่งอาหารรอ พอเข้าไปถึงข้างในนะคะทุกคนค่ะ พวกเราก็สั่ง appetizer เลยนะคะก็คืออ่าหอยนางรมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หอยนางรมสดมากนะคะ สั่งมา สิบสอง ตัว
อันนี้ talking about oyster.
Woo.
How good? Mm, what they call?
Raw oysters.
No, I mean that one.
Horseradish.
Shredded.
It's like wasabi.
อ่า
Woo.
คุณย่ากินเก่งมากกินไปห้าตัว
วันนี้เรามากินข้าวนอกบ้านอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วเนาะก็จะมีโปรโมชั่นสามีพาออกนอกบ้านบ่อย ช่วง นี้ก็
Hold on, I'll give you some more sauce.
อื ม
Wait, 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 wait.
ย่ากินเก่งมากค่ะ แล้วเป็นคนที่ชอบกินโดยเฉพาะหอยนางรมน่ะฝรั่งบางคนไม่กินนะคะ แต่คุณย่ากินค่ะ กินอะไรที่ลูกชายลูกสะใภ้กิน กินอย่างมีความสุขเลยนะคะ ทุกคนดูสิ อันนี้คือเราสั่งมาเป็น appetizer นะคะ คุณย่าชอบมากค่ะ
และแล้วหอย สิบสอง ตัวก็หมดลงไปภายในพริบตา คุณย่ากินไปห้า สามีพี่กินสี่ พี่กินสามค่ะ ตอนนี้ก็คุณย่ายังอยากกินต่ออีก เราบอกว่าไม่ไหวแล้วมั้งอาหารทะเลเยอะแล้ว รออาหารหลักกันเลยดีกว่า ก็เลยนั่งรออาหารกันค่ะ ก็ไม่นานอาหารก็มาค่ะทุกคน ได้ของขวัญวันคริสต์มาสมาจากที่ทำงานสามีเขาให้มาเป็นบัตรทานอาหารก็เลยมาทานกันค่ะ คุณย่าทานปลาทอดค่ะวันนี้
มากินด้วยกันนะคะ ทุกคนวันนี้อีกวันหนึ่งที่เรามากินข้าวนอกบ้าน อาหารทะเลเหมือนเดิมค่ะ ของพี่ปาเป็นปลากระพงนะคะ What kind of fish?
Mahi.
มาฮี ปลามาฮี เดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนว่าปลามาฮีบ้านเราเรียกอะไร นะคะ ส่วนคุณย่ากินปลาทอดค่ะวันนี้ ปลาทอดชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ
สามีพี่เขารักแม่มาก เขาจะดูแลอาหารการกิน ค่อยหยิบค่อยจับ
There's some mayonnaise back there, Mom.
ถั่ว ถั่วกับข้าวค่ะ
Black beans and rice.
Yeah. Black bean and rice.
พวกเราดูเหมือนคนกินเก่ง ไม่แน่ใจว่ากินเก่งหรือหิว เพราะว่านัดเมียไว้เที่ยง ผลสุดท้ายพาออกจากบ้านบ่ายโมง แม่กับเมียก็อดข้าวรอ กว่าจะมาถึงนี่ได้กินก็เกือบบ่ายสองโมงแล้วค่ะทุกคนค่ะ พวกเราจะไม่ค่อยถือกันค่ะ สามีพี่เขาก็จะหยิบอาหารแม่มากินเรื่อยๆ
You can pick it up with your fingers, Mom.
การออกนอกบ้านคุณย่าจะดีใจและเจริญอาหารมากเลยค่ะ
They make good. กินด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ How your food?
Man, it's real good.
ตอนมาใหม่ๆนะคะทุกคนค่ะ เวลาไปกินข้าวนอกบ้านพี่จะคิดว่าฉันจะอยู่ยังไง มันไม่มี พริกไม่มีน้ำปลา
Sour cream.
ไม่มีเปรี้ยว ไม่มีอะไรเลย แต่เดี๋ยวนี้เราก็ชินแล้วค่ะ อาหารไทยก็กินได้ อาหารฝรั่งพี่ก็กินได้ เราไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องกินอาหารที่นั่นให้ได้ เพื่อการอยู่ง่ายของการใช้ชีวิตนะคะทุกคน เราก็จะได้เรียนรู้การกินอาหาร และก็อยู่ให้ได้ในทุกที่และทุกสถานที่ที่เราไปเนาะ ความอร่อยของอาหารแต่ละพื้นที่มันก็จะมีความแตกต่างกันไป เพียงแต่ว่าเราติดในรสชาติในสิ่งที่เราเคยกินมา ตั้งแต่เล็กๆนั่นเอง สามีพี่เขาก็จะ คอยดูแลแม่ วันนี้เป็นหน้าที่ของสามีดูแลย่านะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ดูแลเมียด้วยนะคะ ถึงเขาจะมีเวลาน้อยหน้าที่ของเขาคือยังทำงานอยู่ แต่พอมีเวลาเขาก็ ดูแลครอบครัวดูแลแม่ดูแลเมียได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ก็
ป่า
ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคน อุ๊ยวันนี้ยองผัวตะของ ดูสามีพี่สิคะ กินของตัวเองก็ยังไม่หมด แต่ก็ยังยื่นมือไปหยิบอาหารแม่มากินเรื่อยๆ ยื่นมือต่อๆกันไป สามีพี่ก็ยื่นมือไปหยิบอาหารแม่ พี่ก็ยื่นมือไปหยิบอาหารสามี <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันค่ะทุกคน พี่ป่าก็อ่า ตอนนี้ก็จะอิ่มแล้วนะคะทุกคนค่ะ พี่ก็ กับสามีก็ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนจะปีใหม่แล้วขอให้มีแต่ความสุขสมหวัง หวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนา ไม่เจ็บไม่จนตลอดไปนะคะ